สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เกร็ดประวัติคุณแม่บุญเรือน ตงบุญเติม เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ประวัติคุณแม่บุญเรือน เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2437 ปีมะเมียขึ้น 15 ค่ำ เวลา 11:20 น.บิดาชื่อนายยิ้ม มารดาชื่อนางสวน คุณแม่บุญเรือนเกิดที่คลองสามวา อำเภอมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพ ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่ตำบลบางประกอก อำเภอราชบูรณะ จังหวัดธนบุรี ฐานะทางบ้านเป็นชาวสวน ท่านเติบโตมาในละแวกบ้านชาวสวน ชีวิตในวัยเด็กนอกจากจะได้รับการศึกษาให้รู้ภาษาไทยแล้ว ท่านยังมีความสามารถในการทำอาหารหลายอย่าง เช่นน้ำพริก อาหารจำพวกแกงและต้ม นอกจากนี้ก็ยังมีความสามารถในการเย็บจักร ตัดเสื้อผ้า ตัดผมได้อีกด้วย เมื่ออายุได้ 15 ปีเศษ คุณแม่บุญเรือนได้รับการศึกษาวิชาหมอนวด เพราะปู่ของท่านหรืออาจารย์กรินเป็นหมอนวดที่โด่งดังมากในสมัยนั้น ในตอนที่คุณแม่บุญเรือนสำเร็จธรรมแล้ว ท่านก็ได้ใช้วิธีรักษาโรคด้วยการอธิษฐานธรรม และอธิษฐานสิ่งของต่างๆ ซึ่งสามารถรักษาโรคได้หลายชนิด โดยวิธีที่ท่านใช้ผสานการนวดไปด้วย เช่นคนไข้คนหนึ่งเป็นไส้ติ่งอักเสบ ท่านก็ได้อธิษฐานปูนทาและการนวดประกอบกัน และประสบผลสำเร็จในการรักษาอย่างน่าอัศจรรย์ ชีวิตวัยรุ่นของท่าน ท่านได้รู้จักกับพระอาจารย์พริ้ง ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก แม่บุญเรือนได้ถวายอาหารและเครื่องไทยทานต่างๆ ให้พระอาจารย์พริ้งอยู่เสมอ ทำให้ท่านได้เรียนรู้ธรรมะและคุณธรรม ในการดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นานวันก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา และรักงานบุญงานกุศลมากขึ้น ชีวิตสมรสของท่าน คุณแม่บุญเรือนสมรสกับสิบตำรวจโทจ้อย ตงบุญเติม ตำรวจประจำสถานีตำรวจนครบาลสัมพันธวงศ์ ชีวิตสมรสเป็นไปอย่างราบรื่น แต่ทั้งสองก็ไม่มีบุตรด้วยกัน จึงได้รับเด็กหญิงอุไรเป็นบุตรบุญธรรม คุณแม่บุญเรือนได้ช่วยสามีหารายได้ด้วยการรับตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยจักร ทั้งยังรับนวดรักษาโรค ซึ่งทำให้เป็นการกุศลโดยไม่รับสินจ้าง และยังสามารถทำคลอดได้หรือเป็นหมอตำแยแผนโบราณด้วย ช่วงปฏิบัติธรรม คุณแม่บุญเรือนเริ่มฝึกวิปัสสนากรรมฐานที่วัดสัมพันธวงศ์กับเจ้าอาวาสวัด ต่อมาสามีได้อุปสมบทที่วัดนี้1 พรรษา และเมื่อลาสิกขาไปแล้ว สามีก็ยังถือมั่นในทางธรรมอย่างมาก เลิกสุราเด็ดขาด ทำบุญให้ทานเป็นประจำ ทำให้คุณแม่บุญเรือนยิ่งศรัทธาเลื่อมใสมากขึ้น จนกระทั่งวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2470 จึงออกบวชเป็นชีและปฏิบัติธรรม เพียรฝึกหัดวิปัสสนากรรมฐานณวัดสัมพันธวงศ์ ท่านตั้งใจจะขอปฏิบัติธรรมให้สำเร็จอยู่ที่ศาลาวัดสัมพันธวงศ์เป็นเวลา 90 วัน โดยถือศีล 8 บวชเป็นชี นั่งสวดมนต์ภาวนา เจริญวิปัสสนาตามแนวทางของท่านเจ้าคุณพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ในสมัยนั้น แต่แม้จะผ่านมาถึงวันที่ 89 ก็ยังไม่สำเร็จธรรม ด้วยความท้อใจจึงกลับไปบ้านสามี เมื่อคุณแม่บุญเรือนอาบน้ำนุ่งขาวห่มขาวเตรียมตัวสวดมนต์ ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ 21 นาฬิกาของวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2470 จากนั้นท่านก็ได้เห็นมารดาและหลานๆนอนหลับกันหมดแล้ว มารดานั้นกรน ส่วนหลานๆก็ละเมอบ่นพึมพำและกัดฟันกรอดๆ จึงรู้สึกเกิดธรรมสังเวช เบื่อหน่ายต่อสภาพอย่างนั้นขึ้นมา และในขณะนั้นเอง ท่านจึงคิดอยากหลีกเลี่ยงหนีเสียชั่วคราว แล้วท่านก็ได้นั่งสมาธิกรรมฐานในห้องพระ จนถึงเวลาประมาณตีสอง ก็รู้สึกแน่นหน้าอก อึดอัดหายใจไม่ออก คล้ายกำลังจะตาย จึงตั้งสติว่า ถ้าจะตายก็ขอให้ตายในตอนนี้เถิด จะได้หมดเวรหมดกรรม ธรรมก็ยังไม่ได้บรรลุเลย น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เมื่อคุณแม่บุญเรือนคิดดังนั้น อาการทุกขเวทนาที่เผชิญก็หายไปหมดสิ้น เกิดความสว่างขึ้นมาทั้งตัว มีความใสสว่างอย่างมาก รู้ตัวแล้วว่าบรรลุอภิญญาถึง5อย่าง มีพระธรรมเข้าประทับ เมื่อนึกอยากรู้อยากเห็นอะไรก็รู้แจ้งแทงตลอด สว่างไสวไปหมด และยังได้อิทธิปาฏิหาริย์อีกด้วย เมื่อบรรลุธรรมแล้วก็ได้นั่งกรรมฐานต่อไปอีก จนใกล้ตีห้า ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เข้าไปนั่งในศาลาวัดสัมพันธวงศ์ พอสิ้นอธิษฐานปรากฏว่าได้เข้ามานั่งอยู่ในศาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเรื่องที่คุณแม่บุญเรือนหายตัวมาปรากฏอยู่ในศาลาวัดแพร่หลายออกไป ก็มีพระเณรเถรชี อุบาสกคุณแม่ต่างก็มาลุมล้อมด้วยความอัศจรรย์ใจอย่างมากล้น ต่อมาคุณแม่บุญเรือนท่านได้อธิษฐานหายจากศาลาไปเขาวงพระจันทร์ ท่านได้พบพระผู้วิเศษที่นั่น และได้รับพระธาตุหนึ่งองค์จากพระองค์นั้น กลับมาพระธาตุยังกำอยู่ในมือ หลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้แสดงฤทธิ์อะไรให้คนชมอีกเลย เว้นแต่อยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็น ประมาณเดือนมกราคม พุทธศักราช 2507 ท่านมีอาการป่วยโรคไต หัวใจอ่อน โลหิตจาง และความดันโลหิตสูงติดต่อกัน ไม่ยอมรับรักษาของแพทย์เลย โรงพยาบาลท่านก็ไม่ไป ท่านต้องนอนป่วยลุกนั่งไม่ได้เป็นเวลา 9 เดือน อันว่าสังขารร่างกายและใจหรือขันธ์ห้านี้ ไม่ใช่ตัวของเรา มันเป็นเพียงเครื่องอยู่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น เป็นเรือนทุกข์ แม้ต้องการออกไปจากเรือนทุกข์นี้ ซึ่งแสดงถึงผู้สิ้นอาสวะกิเลส ผู้บรรลุอาสวัคยานโดยแท้ ต่อมาวันที่ 3-5 กันยายนในปีเดียวกัน ท่านอ่อนเพลียมาก เหนื่อยเมื่อต้องพูดและเบื่ออาหาร เสมหะเหนียว ด้านสานุศิษย์ลูกหลานยังคนร่วมชุมนุมสวดมนต์ภาวนา คุณแม่ก็ยังทักทายพูดคุยได้อย่างแจ่มใส หากไม่สังเกตจะไม่ทราบอาการเปลี่ยนแปลงเลย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์ คุณแม่ได้สั่งให้หยุดนาฬิกาเรือนใหญ่ไว้ที่เวลา 11 นาฬิกาเศษ คุณแม่ท่านบอกว่าท่านหนวกหู ชาวคณะสามัคคีวิสุทธิจึงทำตามคำสั่ง โดยมิได้เฉลียวใจแต่อย่างใด และในเวลา 11:20 น.ของวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2507 คุณแม่บุญเรือนก็ได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ คาถาพระฉิมพลีท่องก่อนซื้อหวย พระคาถาที่คุณแม่บุญเรือนได้มอบให้ไว้ บางตำราเล่าว่าท่านได้มาจากพระอินทร์ บางตำราก็ว่าได้มาจากพระศิวลี โดยท่านได้มาตอนที่นั่งสมาธิจิตเมื่อวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2500 ท่านให้สวดตามกำลังวันเพื่อบูชาพระศิวลีมหาเถระหรือพระฉิมพี จะเป็นมหาลาภมหาโชค มหาโภคทรัพย์ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละ คาถาพระฉิมพี ตั้งนะโมสามจบ ณชาลี ติฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา พระวันตุเม ขออำนาจของพระรัตนตรัยจงเป็นที่พึ่ง ขออัญเชิญบารมีอันสูงของคุณแม่บุญเรือน จงสถิตสถาพรอยู่กับท่านทั้งหลาย แม้ประสงค์สิ่งใดจงสมประสงค์ทุกประการ และถึงพร้อมด้วยธรรมสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกท่านเถิด คุณดำเนินมีประสบการณ์เกี่ยวกับอุบาสิกาบุญเรือน เชื่อว่าท่านสามารถอ่านใจคนได้ เพราะเคยไปหาครั้งแรกในยามมีเรื่องทุกข์ใจ ได้รับคำแนะนำทันที โดยที่อุบาสิกาบุญเรือนไม่ได้ไต่ถามอะไรเลย คนจะเป็นสุขได้ก็ต่อเมื่อใจสงบ คุณหลวงแจ่มกล่าวถึงคุณแม่บุญเรือนว่า เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสำเร็จในอิทธิฤทธิ์บางอย่าง ท่านเรียกคุณแม่บุญเรือนว่าแม่หมอ และได้บันทึกเหตุการณ์ที่ได้พบเห็นด้วยตนเองไว้ดังนี้ เมื่อเดือนมีนาคม ปี 89 คุณพี่ปลื้มเจ้าของห้างวิวิทย์ภูสาคาร ได้ชวนข้าพเจ้าและแม่หมอบุญเรือนไปดูสวนส้มที่จังหวัดจันทบุรีโดยรถยนต์ สวนอยู่ห่างตัวจังหวัด 12 กิโลเมตร ตอนกลับจากสวนขณะที่รถกำลังติดไฟ แม่หมอบุญเรือนออกเดินไปก่อน ข้าพเจ้าออกเดินตามไปภายหลังห่างกันประมาณ1เส้น ข้าพเจ้าเดินมาถึงที่เลี้ยวก็มองไม่เห็นตัวแม่บุญเรือนแล้ว เร่งฝีเท้าเดินตามไปอีก 2-3 เลี้ยวก็มองไม่เห็น ข้าพเจ้าก็เลยหยุดคอยรถพอรู้สึกเมื่อย สักครู่หนึ่งรถก็ตามมาทัน ข้าพเจ้าจึงกลับขึ้นรถ ประมาณเวลานับแต่ออกเดินจนรถมาทันนั้นราว 15 นาที เมื่อขึ้นรถแล่นมาอย่างเร็ว เพราะเป็นทางลงจากเขา รถแล่นมาหลายเลี้ยวจนถึงศาลาพักร้อน ซึ่งอยู่กึ่งกลางทางระหว่างจังหวัดกับสวน ก็ไม่เห็นแม่บุญเรือนคอยอยู่ รถอยู่ที่ศาลาเติมหม้อน้ำอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นแล่นไปจนพ้นเขตเขาทุ่งก็ยังไม่พบแม่บุญเรือน ผู้อยู่ในรถต่างรู้สึกเอะใจ เพราะตามปกติธรรมดาคนเราจะเดินเร็วเช่นนี้ไม่ได้ รถคงจะแล่นผ่านมาเสียแล้ว ขณะที่พวกเราคิดจะให้รถหยุดรอ ก็พอดีเห็นแม่บุญเรือนเดินเนิบๆอยู่ข้างหน้า เมื่อขึ้นมาบนรถสังเกตดูก็ไม่เห็นกิริยาแสดงว่าเหน็ดเหนื่อยหรืออิดโรย กิตติศัพท์เรื่องคุณแม่บุญเรือนมีฤทธิ์ย่นระยะทางเดินได้ พวกศิษย์รู้กันดี แต่สำหรับผู้ไม่เคยเห็นด้วยตาตนเอง ได้พยายามทดสอบอย่างเงียบๆกันเสมอ คุณเลื่อนเป็นผู้หนึ่งที่กระทำดังกล่าว วันหนึ่ง คุณแม่บุญเรือนไปแวะที่บ้านคุณเลื่อนตรงสี่แยกอนุสาวรีย์ชัย วันนั้นคุณแม่บุญเรือนตั้งปณิธานว่าจะเดินไม่ขึ้นรถ ตั้งแต่ออกจากบ้านที่พระโขนง ในตอนจะลาจากคุณเลื่อนไปยังสถานที่ต่อไป คุณแม่บุญเรือนก็เดินอีก คุณเลื่อนพอรู้ว่าคุณแม่บุญเรือนกำลังจะเดิน ก็รีบติดตามไปทันทีโดยไม่ให้รู้ตัว ครั้งแรกที่ตามออกมาก็ยังไม่เห็น คุณเลื่อนเล่าว่าจึงได้แวะเข้าไปในบ้านจ่านายสิบสุข ซึ่งอยู่ใกล้สามารถมองถนนได้ถนัด ถามจ่านายสิบสุขก็ได้ความว่า แม่หมอบุญเรือนกำลังเดินไปทางอนุสาวรีย์ชัย พร้อมกับชี้ทางบอก ดิฉันมองตามมือเขาไป และเห็นแม่หมอบุญเรือนกำลังเดินข้ามถนนลานอนุสาวรีย์บ่ายหน้าไปทางเสนารักษ์พญาไท ตอนที่จะเข้าสู่ถนนตรงไปทางเสนารักษ์พญาไทนั่นเอง แม่หมอบุญเรือนเหลียวหน้ามาทางดิฉัน แล้วทำท่าเหมือนกับจะรีบวิ่งหนี หายไปตรงนั้นเอง ตอนนี้คุณเลื่อนเข้าใจว่า ถนนทางนั้นมีทางเลี้ยวจึงไม่ได้ติดตามไปดูต่อ คงหยุดคุยกับจ่านายสิบสุขเสียครู่หนึ่ง ภายหลังได้เดินออกไปตรวจสถานที่ ปรากฏว่าตรงที่คุณแม่บุญเรือนหายวับไปกับตานั้น หาได้มีทางเลี้ยวแต่อย่างใดไม่ ผู้คนที่เดินอยู่จะไม่มีโอกาสลับสายตาจากผู้ที่จ้องดูไปได้เป็นอันขาด คุณเลื่อนได้สอบถามผู้ที่อยู่ด้วยกันว่า เห็นอย่างเดียวกับตนหรือไม่ ผู้ที่อยู่กับคุณเลื่อนก็ตอบว่า เห็นหายไปทางต้นสน ความจริงหากมีใครเดินเลยต้นสนไป เราก็ยังจะสามารถมองเห็นเขาได้ต่อไปอีก แต่แม่หมอบุญเรือนหายวับไปเลย ขณะที่ฝ่ายติดตามดูพฤติการมีสี่ในตาด้วยกันจ้องจับอยู่นั้น เห็นเวลากลางวันแสกๆราวสัก 14 นาฬิกาเศษๆแดดเปรี้ยงมิได้มีเมฆหมอกมืดแม้แต่น้อย คุณเลื่อนได้สอบถามเวลาที่คุณแม่บุญเรือนไปถึงที่หมายปลายทาง แล้วคุณเขียนก็ได้บอกเวลาแน่นอนว่าคุณแม่บุญเรือนใช้เวลาเดินจากสี่แยกชัยสมรภูมิ ผ่านวงเวียนพญาไทสวนจิรดาออกสีเสาไปถึงบางขุนพรหม ระยะทางนับ10 กิโลเมตรด้วยเวลาเพียงไม่กี่นาที เร็วยิ่งกว่ารถประจำทางวิ่งเสียอีก คุณแม่บุญเรือนเคยไปแสดงอภินิหารเดินบนน้ำที่จังหวัดเชียงใหม่ ไม่มีใครเห็นตอนที่ท่านกำลังเดินหรอกครับ แต่เหตุการณ์จะเป็นอื่นไปไม่ได้ นอกจากท่านต้องเดินไปบนผิวน้ำ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า เมื่อปีพุทธศักราช 2491 คุณแม่บุญเรือนได้ขึ้นไปพักอยู่ที่บ้านคุณนายลิ้นจี วัดเจดีย์หลวง หน้าบ้านคุณนายลิ้นจีมีหนองน้ำ ห่างจากตลิ่งราว2 วา มีกอหญ้าแห้งลอยอยู่ คุณแม่บุญเรือนไปจับเต่ามาจากกอหญ้า และเอาเปลือกมะพร้าวไปวางไว้แทน ดิฉันเอาไม้ลองพาดดูก็ไม่ถึงกอหญ้า คุณนายลิ้นจีบอก หนามก็ยังกระเพื่อมอยู่ ได้พิจารณาดูตามเท้าและร่างกายคุณบุญเรือน ไม่เห็นมีเปียกมีเปื้อนที่ตรงไหน หนามตอนนั้นลึก ถ้าจะลุยไปเก่งน้อยจะต้องเปียกขึ้นมาถึงเอวเชียว สังเกตดูที่ก่อหญ้าเห็นเหมือนกับรอยเท้าสองข้างเหยียบก่อหญ้านั้น ก่อหญ้าแห้งนี้สมมุติว่าคนจะไปยืนก็คงจะไม่ได้ เพราะหญ้าฟูลอยน้ำขึ้นมา ขนาดก่อไม่ใหญ่พอจะทานน้ำหนักเด็กๆได้ เพียงแต่เอาก้อนอิฐขว้างไปหญ้าก็แยกกระจาย คุณนายบ๊วยศิวพฤกษ์ป่วยมานาน เพื่อนผู้หนึ่งแนะนำให้มาหาคุณแม่บุญเรือน ช่วยรักษาจนหาย คุณนายบ๊วยรู้สึกเป็นพระคุณ จึงถือโอกาสพาคุณแม่บุญเรือนไปพักผ่อนทัศนาจรภาคใต้ คุณนายบ๊วยเล่าถึงคุณแม่บุญเรือนเอาไว้ตอนหนึ่งว่า พวกเราเดินทางต่อไปชุมพรโดยรถไฟ ถึงสถานีชุมพรเวลา 2 ทุ่ม นางสาวปราณีและคุณสุดใจเพื่อนของบุตรสาวดิฉันได้มารับที่สถานี คุณปราณีบอกให้ดูเสื้อผ้ากล่าวว่า ดิฉันวิ่งมารับ ฝนตกถนนลื่นไปหมด จนหกล้มผ้าซิ่นเปื้อนไปแถบหนึ่ง พวกเราช่วยกันลำเลียงของลงจากรถไฟ คุณแม่บุญเรือนสะพายกระเป๋าใบหนึ่ง กับหิ้วกระเป๋าเสื่อบรรจุศิลากรวด กับหนังสือแดนมัทุรสและใบตั้งเสกน้ำอีกหนึ่งใบ ขบวนของเราออกเดินทางไปทางหลังสถานี โดยมีคุณสุดใจเป็นผู้นำทาง ดิฉันเดินตามหลังคุณแม่บุญเรือนไปติดๆ เพราะมันมืดมาก คุณสุดใจจะช่วยถือกระเป๋าเสื่อให้คุณแม่บุญเรือน แต่ท่านก็ไม่ยอม บอกให้คุณสุดใจเดินนำไปที่รถ ทางเดินตอนนั้นทั้งมืดทั้งแฉะเลอะเทอะ คุณสุดใจเห็นว่าคุณแม่บุญเรือนมีอายุ ทั้งหิ้วของหนัก ส่งมือจะมาช่วยจูง คุณแม่ก็ปฏิเสธ ไม่ต้องจูงอีก พวกเราเดินไปถึงรถที่คุณปราณีคุณสุดใจจัดมาคอยรับ พอขึ้นนั่งรถ คุณแม่บุญเรือนถามว่า ใครเท้าเปื้อนบ้าง ทุกคนบอกว่าก็เปื้อนกันทั้งนั้น ของดิฉันไม่เปื้อนแต่ก็ไม่บอกใคร พอถึงบ้านใครก็เข้าห้องน้ำล้างเท้ากัน แต่คุณแม่บุญเรือนกับดิฉันขึ้นบนบ้านเลยทีเดียว พอถึงบนเรือนมีแสงไฟเห็นชัด ดิฉันเห็นว่าดิฉันมีโคลนเปื้อนเล็กน้อย จึงกลับลงมาล้างเท้าใหม่ พบกับคุณลำไยซึ่งมีหน้าที่ในการปฏิบัติคุณแม่บุญเรือนในการเดินทางครั้งนี้ กำลังจะยกรองเท้าคุณแม่บุญเรือนนำไปล้าง เขาร้องว่า รองเท้าคุณแม่ไม่เปื้อน ดิฉันตรวจดูรองเท้าที่คุณลำไยยกให้ดู ปรากฏว่าไม่เปื้อนจริงๆ เหมือนกับว่าท่านสวมเดินทางบนถนนแห้งๆ การที่ดิฉันไม่ปล่อยเปื้อนเหมือนกับคนอื่น เห็นจะเพราะเดินตามคุณแม่มาติดๆ เลยพลอยได้พึ่งบารมีไม่เปื้อนเปรอะเหมือนคนอื่น คุณนวมเล่าด้วยความประหลาดใจว่า เพียงแต่ดิฉันนึกถึงคุณหมอบุญเรือนแล้วบูชาพระ ไม่ต้องออกปากเชิญ คุณหมอก็มาหาดิฉันเอง เป็นอย่างนี้ถึง3 ครั้ง ครั้งหนึ่งคุณหมอได้ไปหาในเวลาฝนตกมาก คุณหมอจะกลับทั้งๆที่ฝนยังตกหนักอยู่ ดิฉันค้านก็ไม่ฟังจึงต้องออกไปส่งที่ประตู ฝนตกหนักมาก มองดูตัวคุณหมอก็ไม่เห็นเปียก ตอนนั้นดิฉันก็ยังสงสัยอยู่ เพราะมองดูห่างไกล ไม่ค่อยจะเชื่อในตาดิฉันแน่นัก มาเมื่อแต่งงานหลานสาวดิฉันที่บ้านคุณควงอภัยวงศ์ เมื่อออกจากบ้านพี่สาว ดิฉันจะให้พ่อหนุ่มๆยกขันน้ำมนต์ไป คุณหมอบุญเรือนไม่ยอมให้ยก ท่านยกขันน้ำมนต์นั่งมาบนรถยนต์เอง ขันใหญ่มาก มีน้ำมนต์ค่อนขันขึ้นมาเกือบเต็ม คุณหมอยกตั้งแต่บ้านข้างวังกรมพระนครสวรรค์วังบางขุนพรหมไปจนถึงบ้านคุณควงอภัยวงศ์ข้างสนามกีฬา น้ำไม่ได้กระเชาะหกเลยแม้แต่น้อย ท่านประคองขันชูมาตลอดเวลาไม่ได้วางบนตักเลย เมื่อไปถึงบ้านคุณควง รดน้ำบ่าวสาวแล้วกลับมาขึ้นรถยนต์ ฝนตกเม็ดใหญ่ๆ คุณหมอบุญเรือนก็ออกไปตามรถเองโดยไม่มีร่มกลาง กลับเข้ามาก็เดินมาอีก คราวนี้ดิฉันได้พิสูจน์ตามร่างกายคุณหมอไม่มีเปียกฝนเลย เรื่องฝนตกไม่เปียกร่างกายคุณแม่บุญเรือนนี้ เป็นไปหลายครั้งหลายหน ในขณะที่คนอื่นเปียกฝนกัน คุณแม่บุญเรือนร่างกายค่อนข้างร้อนเผาเสื้อผ้าแห้งสนิททีเดียว ต่อไปนี้เป็นคำบอกเล่าของนางธรรมรุโกษา ผู้ไปช่วยจับสายสิญจน์หล่อพระพุทธรูปพระพุทโธใหญ่ที่วัดสัมพันธวงศ์ พอถูกใช้ให้จับสายสิญจน์ดิฉันใช้ไม้ก้านร่มพันม้วนเป็นแกนสายสิญจน์เลย คุณนายบุญเรือนพูดว่า ทีนี้โปร่งละ พอจับสายสิญจน์สักประเดี๋ยวก็มีฝนตกลงมา พายุซัดฝนมาเปียกดิฉัน คุณนายบุญเรือนออกมาเห็นเข้า ก็บอกดิฉันให้กระเถิบหนีฝนเข้ามาข้างใน แต่ดิฉันไม่ยอมลุกหนีฝน คุณนายบุญเรือนจึงพูดว่า ฝนอย่ามา เขาจะจับสายสิญจน์ไปไปไป เพราะว่าเท่านั้นลมพัดฝนไปทางอื่นไม่สาดดิฉัน และฝนก็เลยหายไป คุณสุจริตถาวรสุข ผู้เขียนประวัติของคุณแม่บุญเรือน เล่าถึงตนเองกับคุณแม่บุญเรือนว่า ข้าพเจ้าได้ไปกราบทำความเคารพท่าน ท่านได้ถามถึงความประสงค์ที่มาหา ข้าพเจ้าก็เลยเล่าถึงความอยากมีโชคดีในการสอบเป็นผู้พิพากษาบ้าง คุณแม่บุญเรือนบอกว่า เมื่อตั้งใจจริง ใฝ่การกุศลก็ต้องสอบได้ และบอกว่าคราวต่อไปก็สอบได้แล้วล่ะ คำพูดประโยคนั้นซาบซึ้งความรู้สึกของข้าพเจ้าเป็นอันมาก ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าท่านอธิษฐานให้หรืออวยพรให้ หรือท่านมีญาณทราบโดยทางใดหรือไม่อย่างไร เพราะปรากฏว่าในระยะต่อมาอีกไม่เกิน6 เดือน นับแต่หลังสอบคราวก่อนนั้น ข้าพเจ้าก็สอบเป็นผู้พิพากษาสำเร็จ ได้คะแนนอันดับดีเป็นที่2 คุณแม่บุญเรือนบำเพ็ญเพียรฝึกใจในพระพุทธศาสนา จนบรรลุจตุตถฌานและอภิญญาหก สำเร็จครั้งแรกตั้งแต่บวชเป็นแม่ชีที่วัดสัมพันธวงศ์ จนต่อมาคุณแม่บุญเรือนได้อธิษฐานไปเขาวงพระจันทร์ พบพระผู้พิเศษขอพระธาตุท่าน ท่านก็ให้มาหนึ่งองค์ และได้กลับมาตามคำอธิษฐานพร้อมด้วยพระธาตุ ในสมัยก่อนพระเครื่องและเหรียญต่างๆ ผู้สร้างมักเป็นบุรุษเพศ แต่สำหรับพระพุทโธน้อยที่จะกล่าวถึงนี้ สร้างโดยแม่ชีบุญเรือน ซึ่งเป็นสตรีเพศผู้เปี่ยมด้วยคุณงามความดี มีคุณธรรมและเมตตาธรรม รักการทำบุญสร้างกุศล ชอบไปนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมและปฏิบัติธรรมตามวัดวาอารามต่างๆ โดยเฉพาะที่วัดสัมพันธวงศ์ ท่านเป็นผู้นำในการจัดตั้งคณะผู้ร่วมบุญในนามคณะสามัคคีวิสุทธิ ซึ่งช่วยเหลืองานบุญงานกุศลต่างๆ ตลอดจนรักษาโรคภัยไข้เจ็บนานับประการ ด้วยอำนาจพระพุทธคุณแก่ทุกคนอย่างเต็มที่ ไม่เลือกชั้นวรรณะ ด้วยความเสียสละอันยิ่งใหญ่ และยึดถือหลักการบริจาคและการให้เป็นหลักสำคัญ ทำให้พุทธคุณของพระพุทโธน้อย ที่ท่านจัดสร้างมีความเข้มขลังเป็นที่ปรากฏ เป็นที่นิยมสะสมในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่อง รวมถึงลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่ทราบชื่อเสียงกิตติศัพท์ของแม่ชีบุญเรือน
พระพุทโธน้อยเป็นพระเครื่องขนาดเล็กที่ท่านสร้างขึ้นและอธิษฐานจิต เมื่อปีพุทธศักราช 2496 เป็นพระพิมพ์แบบครึ่งซีก กรอบทรงสามเหลี่ยม ด้านหน้าองค์พระประทับนั่งแสดงปางมารวิชัย เหนือฐานบัวสองชั้น พระเกศเป็นมุ่นเมาลี พระนาสิกเป็นสันนูน พระเนตรเป็นเม็ดกลมนูน และพระหัตถ์ซ้ายถือหม้อน้ำมนต์ ส่วนด้านหลังมีอักขระขอมจารึกเป็นเส้นลึก อ่านว่าพุทโธ พุทธคุณเป็นเลิศ ประกบครบครันทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด เจริญด้วยโภคทรัพย์ และกำจัดโรคร้าย